ปัญหาไม่มีแล้วนะคะ สดใส รุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ ตามติดกันต่อไปค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ พรุ่งนี้ก็จะ ไปต่อที่ อีกหลายราศีอยู่เนาะ12 ราศีค่ะเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในแบบฉบับของยุ้ยโหรา Yui Payakorn นะคะตรงบ้างไม่ตรงเลยนะคะก็ปล่อยวางนะคะ ถ้า สนใจขอคำปรึกษาดวงใครดวงท่านนะคะก็ทักมาทาง Line นัดวันเวลามาได้เลยนะคะขอบคุณที่ยังติดตามสนับสนุนกันต่อไปขอให้มีพลานามัยแข็งแรงกายจิตเข้มแข็งนะคะมาเริ่มกันที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ปีเก่านั้น ก็ ตนเองก็ไปเกี่ยวข้องกับปัตตนินะคะ นะไปเจอท่านพี่ค่ะนะทั้งคนทางไกล แล้วก็คนใกล้ นะ ไปเจอ คู่รักคนรักนะคะตัวแทนของปัตตนินะ คู่ครองนะคะ ฝ่ายตรงข้าม ก็ไปพบกับ เลือดลมแข็งขันขยันนะคะการงานนี้ก็ได้ท่านพี่นะเกี่ยวข้องกับพี่ชายนะคะ ไปเจอ คนที่มีบุคลิกเป็นพ่อนะคะ ได้มาพบเจอกันนะก็ได้เป็นเนื้อคู่กันนะ ก็ตนเองนั้นนะ ก็ เกิดความมั่นคงปรากฏนะมี การได้พบกับผู้นำนะคะ ก็ได้พบแล้วเขาก็สนับสนุน นะอันนี้ก็ได้คนใกล้นะคะคนไกลบริวารไกลนี้ก็เจ็บหนักเลยนะ ที่ยังเหลืออยู่นี่ก็ได้แต่แอบรัก นะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ ก็ตนเองกับเขา ก็เลยเป็นชาวส่องกันต่อไปนะ ส่งท้ายปีเก่านั้นได้ส่องกันนะ เจ็บปวดมากนะทั้งตนเองแล้วก็บริวารนั้น ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะสสรมต นะ ได้ไพ่สนับสนุนไม่ดีเลยนะ ได้พี่ก็พัดพรากกับอีกคนนะรักเงียบๆนะบริวารนั้นนะ บริวารเนี่ยก็ หวังว่าจะพึ่งพาได้พึ่งพาไม่ได้เลยเพราะเขาเงียบไม่พูดไม่จานะ คนเงียบรักเงียบๆไปเจอ คนใบ้นะคนติดอ่าง เป็นความรักที่เป็นรักที่เงียบๆนะจากบริวาร พึ่งพาไม่ได้เลยนะคู่นั้นก็ ปรารถนาคู่คนไกลนั้นก็ ไม่สมหวังก็มาได้คนที่ใกล้ชิดนะคนที่ใกล้ชิดนี่ก็ เดี๋ยวอนาคตก็จะดีขึ้นเองนะเมื่ออย่าเพิ่งพูดเลยพูดถึง ส่งท้ายปีเก่านะการงานนี้ได้ทำงานใหญ่มั่นคงนะคะงานต่างประเทศเด่นค่ะได้ไปต่างประเทศ นะก็ได้เกี่ยวข้อง กับชาวต่างชาติค่ะมีพ่อมีเพศตรงชามีเพศชายอุปถัมภ์ค่ะการติดต่อกับผู้มีอำนาจบารมีเหนือกว่า ได้เงินจากต่างชาติต่างประเทศค่ะ มี รายจ่ายมากเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของตนเองนะคะความรักก็ได้พบมีแฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ความรัก มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะพบกับผู้ใหญ่ มีอายุมากกว่าดีค่ะเป็น หญิงก็จะได้พบกับเนื้อคู่สูงวัยกว่านะแต่ก็ไม่ถูกใจละนะแต่ทำไงได้นะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นะปรารถนาคนไกลไม่ได้นะเพราะว่าตนเองนั้น ความปรารถนาสมหวังแล้วนะก็ได้ลาภใหญ่นะคะได้สมรักสมรส ได้ลาภใหญ่จากผู้ใหญ่นะคะ อีกคนก็พัดพรากห่างหายกันไป จากเป็นเลยเจ็บหนักเลยบริวารคนนั้นน่ะ ไปได้ผู้ใหญ่ให้ลาภผล ได้สมรัก สมรส กันนะเปิดเผยแล้วค่ะ ไปได้ลาภค่ะ ลาภที่มั่นคง แต่ไงตนเองไงเป็นงั้น ไปติดต่อกับคนไกลเป็นชาวส่องกันนะ อันนี้ไปเกี่ยวข้องกับบริวารนะ อุปสรรคปัญหา ไปเจอผู้ มีอำนาจมีอิทธิพลเหนือกว่านะบริวารนั้นนะ ไปทำให้เขาเจ็บหนักเลยนะ เจ็บหนักเพราะอะไร ก็เพราะว่า ปัญหาก็คือห่างไกลกันนะทะเลาะวิวาทกัน ความรักเงียบๆนี่นะ ไม่เปิดเผยทนทุกข์ทรมานนะสิ่งที่ตนเองได้มานี่ก็คือ ไปเจอ นะรักเงียบๆกับคนไกลเนี่ย กล้ำกลืนฝืนทนนะเจ็บป่วยมากเลยกับรักเงียบๆกับบริวารคนนี้นะ ไปเจอคนลึกลับ เร้นลับนะ มีอำนาจลึกลับนะอยู่ในสถานที่ เงียบวังเวงวิเวกวิเวโห เป็นคนที่มีความคิดจิตใจเป็นของตนเองมากนะบริวารคนนี้ที่พึ่งพาไม่ได้เลยเนี่ย มีอำนาจเร้นลับนะ เขาเก็บกดคน คมกลั้นเอาไว้ได้มีทิฐิด้วย เอาชนะ ได้แล้วก็สำเร็จด้วยนะ เขานี่นะสำเร็จนะ ไม่พูดไม่จา เป็นคนที่ มีความอดทนอดกลั้นสูงนะตนเองก็ได้แต่ทนทุกข์ทรมานนะมาเจอคนเช่นนี้นะบริวารคนนี้ก็เขาก็เกี่ยวข้องกับงานสังคมสงเคราะห์ ตนเองก็ ปรารถนา ที่จะได้พบปะใกล้ชิดก็ต้องมาทะเลาะวิวาทปัญหาก็คือห่างหายกันไปเพราะไกลกันนะคะ งานนี้ก็ ตนเองก็แก้ไขปัญหาไปด้วยการที่ยังจะกอดเก็บเอาไว้ มันก็จะยิ่ง ทรมานนะรักทรมานรักเสียสละนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะ เลิกลาแล้วนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย จะคายออกได้ไงเพราะว่าตนเองก็ไปมีพี่ท่านพี่แล้วนะสมรักสมรสแล้วก็มีบุตรบริวารร่วมกัน นะ ก็ ที่ผ่านไปนั้นนะก็ได้พบกับ ผู้มีประสบการณ์นะมี บริวารมาแล้วด้วยมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ มาสมรสสมรักกันปัญหาตนเอง ก็กับบริวารนี้ ก็ ควรจะจบสิ้นไปนะ ทุกข์หนักมากเลยที่ผ่านไปนั้นนะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ ก็อนาคตก็มุ่งมั่นต่อไปกับหน้าที่การงานรับผิดชอบการงานนะคะ ดำเนินชีวิต ด้วยการงานนะติดต่อใกล้ๆนี่ก็ได้ทำงาน ได้ลาภผลการงาน จากการที่ใช้สติปัญญาค่ะงานประจำค่ะ งานความรู้งานวิชาการงานทำเป็นเวลานะคะ อันนี้ก็ สิ่งที่ช่วยได้ให้ใครหายทุกข์นี่นะจากบริวารที่มาเกี่ยวข้องนี่มันนิ่งเงียบมากเลยเนี่ย ทุกข์ทรมานมากเลยคนไกลเนี่ย ที่ไม่มาร่วมแก้ไขปัญหาเราก็ ไปหาลาภผลพึ่งทางธรรมนะคะจะพบกับความสงบ นะเข้าสู่ ส่งท้าย ปีเก่าแล้วต้อนรับปีใหม่นะเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยสติปัญญาที่ได้ลาภ พระ จะให้ลาภนะผู้ใหญ่ก็จะให้ลาภนะ พระพรากจบจากคนไกลผู้ใหญ่กว่าเนี่ยก็ได้ลาภจากผู้ใหญ่อีกคนนะ ผู้ใหญ่นั้น ก็ทำให้ตนเองได้ลาภผล 8 เมษายน 2565 นะ ตนเองก็ได้ใช้ วิชาความรู้นะคะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ ก็ได้ทำหน้าที่ เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่อไปนะคะมีบุตรหลานบริวาร แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ผู้มีวัยมากกว่านะคะมาให้ความรักและเมตตา บุกต่อไปถึงการข้างหน้านี่นะ ต้อนรับปีใหม่นะก็มุ่งต่อไปในหน้าที่การงานรับผิดชอบการงานก็ได้ข่าวดีใกล้ๆเดินทางใกล้ๆก็เพื่อการงานนี่ก็ สำเร็จนะเป็นคนทำงานใหญ่นะคะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะแล้วก็ได้ มีคู่แล้วนะคะมีเจ้าของแล้วนะคะพร้อมกับได้เงินมาด้วยนะได้การเงินจากผู้มีใจดีมีเมตตานำมาให้นะการแต่งงานเนี่ยมีเจ้าของมีความรักนี้นะ ตนเองก็ได้ลาภ การเงินจากคนใจดีนะคะ คนใจดี มีเมตตา ทะเบียนสมรสนี้นะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งค่ะละเอียดรอบคอบสำเร็จกับการมีคู่กับการงาน สถานที่ทำงานนี้โออาหรูหรามั่นคงใหญ่โตนะคะ ก็ เป็นคนที่ ได้ทำงานใหญ่นะคะ การเงินมั่นคงค่ะมีฐานะ ปานกลางนะแต่ก็ได้คู่นะที่พึ่งพาได้เนี่ยได้คู่ค่ะคู่คนไกลมา ให้การเงินรายได้ตนเองนี่ก็ควรแบ่งไปทำบุญงานกุศลด้วยนะ เพื่อเพิ่มบารมี นะ ก็ความรักถูกต้องตาม ประเพณีนะคะได้แต่งงานตามกฎหมายนะคะ เป็น ไปพบกับผู้ให้ค่ะตนเองนี่เป็น ฝ่ายได้รับแล้วนะ ก็ถ้าเกี่ยวข้องกับ บริวารเนี่ยนะตนเองก็ได้เกี่ยวข้องกับคนเก่งทั้งนั้นนะมาร่วมการงานค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะโรงงานหนักใหญ่นี่หามรุ่ง หามค่ำเนี่ย เป็นไปด้วยดีค่ะสำเร็จค่ะเป็นไปตามเป้าหมายมั่นคงค่ะ อันนี้ตำแหน่งนี้ก็ ใหญ่โตได้เลื่อนขั้นนะคะ ชีวิต มีกินมีเก็บนะคะใช้ชีวิตตามกฎหมายกับความรัก ถูกต้องนะคะ รักด้วย สมองและหัวใจนะคะ เก่งบวกเฮงนะคะถึงจะได้ มาได้รับความสำเร็จนะคะ โอกาส ได้พบกับ ไปพบกับการแข่งขันนะคะ ปัญหานั้น ตนเองถ้าจะแข่งขันกับใครนะ ก็ มีสถานที่โรงงานใหญ่โตเนี่ย OR สวยหรูหรานะก็มั่นคงแล้ว แข่งอะไร ไม่แข่งดีกว่านะ แข่งกับตนเองดีกว่านะได้รับความสำเร็จ ทั้งการงานทั้งการลงทุน และ ความโชคดีนะคะกับการค้าขายออนไลน์ก็สำเร็จนะโรงงานใหญ่โตนี้มั่นคงนี่ก็ ปัญหาก็ไม่มีได้ แต่งงานนะคะสมรักสมรสก็มีบุตร มา ร่วมกันนะ ก็ได้ บุตรชายละนะ การแก้ไขปัญหา ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะอันนี้ ไม่ใช้อารมณ์นะ อันนี้การค้าขายออนไลน์ใกล้ๆก็ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือโออารุราสวยงามค่ะหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนี้นะคะ ความมั่นคง ปรากฏนะคะ การเฉลิมฉลองปัญหาไม่มีค่ะจะมีปัญหาก็เรื่องรักฝังใจนะคะความคิดภายในใจของตนเองเนี่ย นะอดีตรักฝังใจไม่รู้ลืมนะเนี่ยรักซ้อนนะ ไปรัก กับคนที่ นะ การเงินติดขัดค่ะถ้าเรากับเขามา ร่วมเรียงเคียงหมอนกันนี้นะการเงินติดขัดค่ะ รักซ้อนตนเองก็มีรัก เข้ามาให้เลือกแล้วก็ได้เลือกแล้วแต่ก็ยังฝังใจกับอีกคนนะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็มั่นคงแล้วนะฐานะการเงินมั่นคง แต่ คู่ที่วนเวียนและเวียนวน นะคู่คนเก่านั้นนะ ก็ เห็นความรักที่เงียบๆนะ จบสิ้นกันไปนะบริวาร เรากับเขามาเกี่ยวข้องกันนะ เจ็บหนักค่ะ เป็นอดีตที่ฝังใจนะปัญหาไม่มีแล้วนะคะสดใส รุ่งเรืองนะคะ การที่ได้รับการอุปถัมภ์ ความสำเร็จ นะคะสดใสนะคะ โชคดีค่ะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ค่ะกระตือรือร้นนะ อันนี้ ทุกเศร้าหมองเจ็บป่วย ทาง จิตใจเนี่ยนะโรคซึมเศร้าเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันเป็นนะควรจบไปนะอันนี้คิดใหม่ กับความรักที่สดใสนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงค่ะความคิดสร้างสรรค์ มีความสุขเบิกบานเข้าไว้นะคะรักแท้ การได้ มีบุตรนะกำเนิดบุตรบุตรนำโชคมาสู่ครอบครัวนะคะ ชีวิต ปัจจุบันดีขึ้นแล้วนะคะมีโครงการอะไรนะคิดแล้วลงมือทำค่ะอย่ารออยู่ทุ่มเทเข้าไว้ Freedom นะคะ อิสระเสรีนะคะ เลือกที่จะเป็นอิสระนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของท่านนะ Freedom ทุกชีวิตปรารถนาเสรีภาพนะไม่ต้องตกอยู่ในคุมขังนะ สำหรับการเดินทางจิตวิญญาณนะรับผิดชอบกับทุกชีวิตทุกสิ่งที่พูดและทำควบคุมการกระทำและความคิดของตนเองนะคะมีข้อเลือกแล้ว นะเลือกสิ่งที่ดีเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตด้วยรักและหัวใจเสียงภายในจะบอกนะคะกล้าหาญเข้าไว้นะคะ ที่จะทำด้วยใจ ทำด้วยใจรัก รักตนและผู้อื่นด้วยขอบคุณผู้คนที่ได้ส่งต่อความช่วยเหลือนั้นนี่ต้องขอบคุณ คนรักคู่ค้านะที่มาสนับสนุนให้ชีวิตได้พบกับความมั่นคงนะคะ Inspiration นะคะ สร้างแรงบันดาลใจด้วยความงดงามที่มีอยู่นะคะคำว่าแรงบันดาลใจก็หายใจเข้า breathing in ตื่นตัวกับสิ่งรอบตัวความคิดใหม่ๆนะคะ คิดบวกโลกสวยสร้างสรรค์ชีวิตการงานต่อไปนะคะ สถานที่ที่มีพลังก็คือธรรมชาตินะคะ สถานที่สงบก็คือนั่งลงผ่อนคลายหายใจเข้าลึกแล้วก็ปล่อยวางนะคะ สัมผัสได้ถึงสีสันสดใสหลากสีเสียง ติดปีกโบยบินนะคะด้วยความคิดที่สดใสนะคะ Grace นะคะ คนสวยค่ะ สวยงามนิ่มนวลขอบคุณผู้คนด้วยความนิ่มนวลนะคะ ชีวิตมีการให้และเมตตาผู้อื่นด้วยนะ ตนเองมีค่ะ หากมีปัญหาเจ็บปวดยากแก้ไขนะคะควรเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ก็จะให้ความกล้าหาญที่ตนเองมีคิดบวกนั้นนะ ความคิดบวกนั้นจะอยู่เคียงข้างนะคะก็แค่ผ่อนคลายนะคะ เปิดใจยอมรับความกลัวความกังวลปัญหานั้นด้วยความกล้าหาญนะ Grace มีนะคะปรับปรุงตนยอมรับตนด้วยหัวใจจิตมีเมตตาสำนึกในบุญคุณที่เขาให้มาเรารับแล้วก็ให้ต่อไปนะคะ รู้เสมอว่า Grace นะคนสวยคนนี้ ยินดีที่จะเป็นผู้ให้มีเมตตากับผู้คนเท่าเทียมกันเสมอค่ะที่จริงคนเราก็มีความดีงามข้างในนะมีความดีอยู่ข้างในค่ะ ลองคิดใหม่ทำใหม่นะคะ คิดบวกโลกสวยแก้ปัญหาได้นะคะ